นี่ เนื้อปลาที่เราแช่เกลือกับน้ำซาวข้าวไว้นะจ๊ะ นี่ แช่น้ำซาวข้าวไว้เด้อ แล้วก็เกลือ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำออก แล้วก็ล้างน้ำซาวข้าวอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ จากนั้นเราก็ตำกระเทียม เอาเนื้อปลาไปตำใส่ ตำใส่ครกมันสิได้เหนียวๆ แล้วก็ข้าวสวย ข้าวสวยหรือข้าวเหนียว เนี่ย นี่ปลา 1 กิโล เกลือประมาณ 1 ช้อน เพราะว่าเราแช่เกลือไว้แล้วเนาะ นิดนึง แล้วก็ใส่ข้าวสวยลงไป แล้วเราก็จะตำ ตำให้เหนียวๆ เลย เราก็จะตำให้เหนียวๆ ใส่น้ำตาลนิดนึง ผงนัว ผงนัวนิดนึง ใส่ตาม มันก็จะเริ่มเหนียวเด้งแล้วนะจ๊ะ นี่ เริ่มเหนียวเด้งแล้ว เราก็สิเอาไปห่อใส่ถุง หรือใส่ใบตองก็ได้เนาะ เราบ่มีใบตอง เราก็ห่อใส่ถุง นี่ เริ่มเหนียวแล้ว ชิมดูรสชาติแซ่บแล้ว เด้งๆ เด้งๆ ออกใส่ถุง ใส่ถุงแบบนี้นะจ๊ะ นี่ ใส่ แล้วก็บีบให้แน่นๆ บีบให้แน่นๆ นี่ เอาลมออกให้หมด บีบแน่นๆ แล้วก็ย่างละ นี่ส้มปลาหนึ่งก้อนนะจ๊ะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็จะตำ ตำแบบนี้เหนียวๆ เลย เหนียว ส้มปลาต่อน นี่ แล้วเราก็ทิ้งไว้อุณหภูมิห้อง 3-4 วัน ก็กินได้แล้วนะจ๊ะ มันก็สิแข็งๆ แข็งๆ ไว้ 3-4 มื้อ ไว้ข้างนอกแบบนี้นะจ๊ะ ใส่กล่องไว้ก็ได้